ทำไมถึงออกมาจากโรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูก
มันไม่ตอบโจทย์ครับ เพราะผมต้องการเรียนคอมพิวเตอร์เน้นการปฏิบัติโดยตรงครับ ที่ผมเปลี่ยนใจไม่เรียนที่ประชานุสรณ์เพราะหลักสูตรมันเยอะครับ และสิ่งสำคัญผมอยากทำงานให้ไวขึ้นและช่วยเหลือครอบครัวครับ
อ๋อ ก็คือเราต้องการอ่าเรียนวิชาที่ได้ฝึกปฏิบัติจริงๆใช่ไหมลูก
ครับ
ไม่ว่าเราจะเรียนที่ไหนนะคะ ก็ขอให้ตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดนะลูก
แม่ก็สิกำกับดูแลให้เขาได้เรียนดีๆที่ตามเขาต้องการ ที่เขามัก
ทางโรงเรียนอยากให้ผู้ปกครองและนักเรียนเชื่อมั่นในโรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ ยังไงก็ตามทางโรงเรียนจะติดต่อประสานงานโรงเรียนปลายทางให้ เพื่อเป็นการดูแลนักเรียนอีกครั้งนะคะ
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ได้ดำเนินการตามนโยบายของสพฐ.ตามโครงการพาน้องกลับห้องเรียน ซึ่งได้รับผิดชอบให้รับติดตามนักเรียนจำนวน แปด คน ซึ่งทั้ง แปด คนนี้โรงเรียนได้ดำเนินการติดตาม และให้คำแนะนำจนครบทุกคน และต้องขอขอบคุณท่านดรอดุลศักดิ์บุญอเนก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ท่านธารินีมรารวม ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา และท่านดรจำลองจันห้างว่า ผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ที่ให้การสนับสนุนให้การดำเนินงานในครั้งนี้บรรลุไปตามวัตถุประสงค์ขอขอบคุณค่ะ